ปลาได้สะสมได้นะคะดูก่อนได้นะคะน้องๆหนูๆปลาได้นะลูกปลานะ แต่ดอกเดียวสองดอกสามดอกต้องมีรางวัลนะจ๊ะดูก่อนได้นะคะสะสมได้เรื่อยๆเลยค่ะเอาชุดหนึ่งชุดสองชุดสามมันรวบรวมได้นะ
เอากบขื่นไปทิ้งแม่โขงแต่ไม่ใช่แม่โขงนะทะเลสีชังงานใหญ่มากเลยมาดูไผ่พงศธร ตามมาใครจะตามตามมา
เป็นชื่อ ใช่กางเกงอ่ะดึงดี
หลับอยู่ค่ะเขาปลุกมาให้เป็นนางแบบแต่สภาพมันไม่ได้ค่ะแต่ว่าวิวทิวทัศน์มันได้นะโอเค
กระโดดอาบน้ำเลยนะ
นี่ หนึ่งสองสาม เฮ้ยดูน้ำก่อนไปก่อน เห็นไหมเล่นอย่างนี้เลยสดสด โอเค เฮ้ยหนาว อยู่เพื่อนเป็นฝูงนานก็เลยต้องกระโดดน้ำเลยเพื่อจะสางขี้ตา โอเคดูทะเลกันก่อนนะโอเคครับผมบ๊ายบาย เล่นไม่พอน้ำในสระ เล่นน้ำนี่ต่อ เล่นน้ำสบู่ อาบน้ำกันโอเค
จะพูดอะไรก็พูดไงก็อยากพูดไงถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาถึงกับที่เรารอคอยสมกับที่เรารอคอย ใช่ไหมใช่ไหมครับ รอคอย มาถึงขนาดนี้ก็ต้องโอเคแล้วหรือเปล่า
โอเค สวยมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวยงามนะคะ
เบส ยกให้
มีสระว่ายน้ำด้วย
โนโวเทลเกาะสีชังครับ ย้ายมาโรงแรมนี้แล้วนะครับ ห้องน้ำค่ะ
เนี่ยตอนเนี้ยอยู่เกาะสีชังเนี่ย สงสัยส่งผิด ดูที่เนี่ยสวยไหมสวยไหม นู่น อ๋อตรงนู้นนู่น
พาป๋ามากินข้าวครับ ศาลาไหนดีป๋า
เดี๋ยวออกไปกินข้าวหลับแป๊บนึง
เมย์ครับ I love you อยากให้เมย์มาด้วยมากๆเลยนะครับ แล้วเราจะต้องมาฮันนีมูนกันนะครับ ที่นี่นะครับ เดี๋ยวคุณนายฟ้าจัดให้นะครับ I love you โมเมนะจ๊ะ
จะท่วมหนูไหมเนี่ย
ไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาว พอลงมาอุ่นเลยอ่ะไม่หนาวเลย
ท่วมหัวไหมเนี่ย
ไปท่วมอยู่เงี้ยเนี่ย จะท่วมตรงไหนอะเนี่ย
ไม่หนาวหรอกป๋าเยี่ยวนะน้ำอุ่นมาแล้วเนี่ย
ต้องลงยังไง เออ
พูดไปเรื่อยไม่ได้เสียมารยาทขนาดนั้น
เฮ้ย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 มิดหัวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย จริงนะเนี่ย
มิดหัว
อุ้ยไม่มิด
เห็นป่ะไม่ไอ้นี่เลยน้ำไม่เย็น
เอ้ย
น้ำ
แหมใส่หมวกใส่อะไรมาเรียบร้อย
เออ จะอาบน้ำไง โอ้โห ไฟนี่มันมืดจังอะ
แต่น้ำไม่หนาวนะเห็นนะน้ำไม่
น้ำอุ่น
ไปใกล้ๆ
ยายไม่ลงอีกเหรอน้ำอุ่น
ใกล้ๆป๋าล่ะอุ่นน่ะป๋าเยี่ยวไม่หยุดเลยเนี่ย
ฮะ
ป๋าเยี่ยวถึงอุ่นน่ะ
เหรอป๋าเยี่ยวเยอะขนาดนั้นเลยอุ่น
โอ้โหบ้าหรือเปล่า
อย่าไปเหยียบตรงกระเบื้องนะ
เพราะอะไรอ่ะ
เออ
มันบาด
อ๋อตรงนี้ไงนี่
ตรงไหนอ่ะมีตรงไหน
เนี่ยมันแตก
มันแตกไง
นี่
ทางไหน
แตกมันแตก
มันแตกได้ไงดำๆนั่นน่ะ
เออโอเค
ก็เมื่อกี้ป๋าบอกจะเข้าห้องน้ำสักพักเดินลงมาอย่างนี้เฉยเลย
ลงมาเลยตี้เดี๋ยวกูลากลงมาเลย
เยี่ยว เยี่ยวเรียบร้อยเลย
ลากขาลงมา
ให้พี่ต๋องคอโซนนั้นไปกัน
ไอ้นี่ท่าอะไรท่ากบ
ว่ายน้ำก็ไม่เป็น
ท่ากบหรือท่าอึ่งอ่ะ
ท่าอึ่ง ท่าอึ่งอ่าง
เหมือนอะไรอ่ะเหมือนซั่วอึ่งอ่ะ อยู่ในหม้อ
หน้าผ้าถุงมาเนาะ
ซั่วอึ่งซั่วอึ่งซั่วอึ่งอ่ะที่อยู่เดี๋ยวว่า
เออลุกหน้าผ้าถุงมานะป๋านะ
ไม่รู้มันจะมาดอกป๋าไม่ใส่อยู่แล้วผ้าถุง
ลุก แล้วลุก
ตีโป่งเหรอ่ะตีโป่ง
จะตีโผงจะตีโผง
ใส่ผ้าถุงอะไรวะ
มานี่มานี่
ทีหลังอะรู้ว่ามาโรงแรมแบบนี้นะ จะได้เอาผ้าถุงมาทีหลังก็บอกด้วยจะได้เตรียมผ้าถุง โนโวเทลเหรอ
โนเว
โอ้ ยฮะ โนโวเทล อะไรไม่รู้เทลเทลเนี่ย ใส่ผ้าถุงเล่นเลย โอ้โห เออไฟตรงนี้ดี
เขาบอกไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึง
ว่ายแค่นี้เองอ่ะ
ลุก
ฮะ เออดีว่ะ
โอ้โห เท่
เนี่ย
ก่อนไงวะ ก่อนไง
ขอไม่ต้องอกเงี้ย
ก่อนเงี้ยเหรอ
แล้วก็หงายหลังเหรอ
แล้วหงายหงายอย่างเงี้ยมันก็จะลอยอยู่
กูไม่ได้แม่ชีนะ ไม่ได้แม่ชีลอยน้ำ ทำหลอกให้กูเป็นแม่ชีลอยน้ำ
เดี๋ยวต้องทำเหมือนป้านอมนี่ลอยจริงป่ะ
อ่ะป๋าลอยดิ
เห็นไหม
ทำไง
ก็ลอยไม่เห็นอะ
ไหนแล้วมันจะจมอยู่เนี่ย
ขาไม่ต้องลงดิ
ป๋าลองว่ายว่ายเหมือนหนู อ่า
ตรงไหน
ขวดมันเล็กไป
ต้องมาอีกอันหนึ่ง
พ่อป๋า อีเต้พ่อป๋ามันไม่ขายดิบเลยดอมจะกล้าไปเอามัน จะกล้าไปเล่นหรือเปล่า
เอาว่ากันจะนอนนะแข่งกันเลยว่าใครจะถึงก่อนถึงฝั่งก่อน
เออแต่อย่าเก่งนะอย่าเก่งนะ
คู่กัดคู่กัดนะคุณนาย
แล้วเอามือไปข้างหลังเงี้ย มือยาวไปเลย อย่าเก่งดิ
เอาโอ้ย
อยู่เที่ยวหลอกเขาอีก
จมน้ำแล้วโอ้ถ่ายถอดด้วย
มั่นในหลักการใดก็ตามช่วงนั้นเป็นช่วงที่โง่ที่สุด เพราะว่า เข้าใจว่าการยึด
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อการนี้
ระวังน้ำหกใส่กระเป๋า
แบบสะใจมากเลยทุกวันเลยอะวันละ3 เวลา โอเค สวัสดี
พวกคุณหน่อย
ไม่เอาเราไม่ได้อะไรกับเขา ตอนออกจากโรงแรมกับตอนจะ กลับคนละสภาพเลยนะ
บอกแล้วไงผมต้องให้ต้องเคี่ยวก่อนแล้วมากิน
ให้หายอยากนะให้แบบ แต่ไม่ได้หรอกหิวตาย
ก่อนมากินมันโมโหหิวเลย
เออร้อนด้วย
รอขนาดนี้ตาย
ไม่กล้ายิ้มเลยกูหมึกดำ
ก่อนเขาต้องจองที่ก่อน
โอ๊ย โอ๊ยคิดว่ามันนิ่ม กระแทกซะเจ็บเลย โอ้ย
ฮะ
โอ้ฝาลงไปไม่น่าจะลื่นกว่านี้นะ
ป๋า หนูว่าเป็นเพราะป๋า
เออ
ถึงได้ช้างอื่นขนาดนี้
เอาแล้วไงเล่นกันเองไง
ไม่มีคนเลยนะเนี่ยมีแต่กลุ่มเราเชื่อไหม
นี่เขาเดินอยู่เขาเดินอยู่
เห็นไหม
ตีมั่ง ให้รวยดังกังวาน
ส่งข่าวถึงใครก็ว่าไป
ต้องให้เจีย